ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมก้องCryptoFIT เนาะวันนี้ผมก็จะมาแชร์มุมมองเกี่ยวกับตลาด crypto นะตอนนี้เนาะซึ่งเรียกได้ว่ายับในยับเลยนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ลองติดตามกันดูนะครับ ก็มาดูราคาของ bitcoin ก่อนเลยนะครับ ว่าตอนนี้ราคา bitcoin อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ราคา Ethereum อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ คือเอาจริงๆอะถ้าถามว่าผมคิดยังไงเนี่ยผมก็ ตอนแรกผมก็รู้สึกกลัวเหมือนกันนะครับว่า มันจะลงไปถึงเท่าไหร่นะก็กังวลเหมือนกันกลัวเหมือนกันนะครับ แต่พอกลับมาลองนึก ย้อนกลับมาตัว Fundamental หรือตัวพื้นฐานมันเนี่ย ตัว Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จริงๆก็เปลี่ยนแปลงนะก็คืออย่างตัว Bitcoin เนี่ย มี Lightning Network เข้ามา มีผู้ใช้จำนวนที่มากขึ้น แล้วก็ มี อ่าไม่ว่าจะเป็นประเทศหรือบริษัทต่างๆนะครับ ก็เข้ามาซื้อตัว Bitcoin กันค่อนข้างเยอะ แล้วก็มัน mass กว่าปีก่อนๆค่อนข้างมาก ในส่วนของ Ethereum ก็เหมือนกันครับ Ethereum ก็ตอนนี้ก็มี Scaling Solution ครับ หรือ Layer สอง ของ Ethereum เนี่ยก็ทำ launch ออกมาเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Arbitrum Optimism นะครับ ก็ได้ launch ออกมาก็มี Ecosystem มากมายนะครับณตอนนี้นะ และตัวพื้นฐานของ Ethereum อีกตัวหนึ่งก็คือการเปลี่ยนจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake เนาะก็จะมาในปีนี้เหมือนกัน น่าจะปลาย คิว สาม ต้น คิว สี่ อะไรประมาณนี้ ซึ่ง Fundamental ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Bitcoin หรือ Ethereum เนี่ยก็เติบโตมากมาย ผู้คน Community ต่างๆ เริ่มรู้จัก เริ่มมี Community ที่ใหญ่เติบโตแข็งแกร่งขึ้นมากมายเลยนะครับ ก็ ถ้าถ้าเทียบกับตัวราคาเนี่ย Fundamental ดูสวนทางมาก ราคาลง Fundamental นี่ก็คือแบบพุ่งขึ้นไปเยอะมาก ก็คือเติบโตขึ้นเยอะมากๆเลย ซึ่งราคาที่ลงมานะครับก็สวนทางกับ Fundamental เนาะก็ อาจจะเป็นเพราะข่าวต่างๆมากมาย ข่าวเศรษฐกิจต่างๆ ข่าวสงครามรัสเซีย ข่าวเพิ่มอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับ แล้วก็ข่าวทำ คิว ที อะไรเงี้ยครับทำให้ นักลงทุนต่างๆ หรือสถาบันต่างๆเนี่ยดึงเงินออกจากตลาด crypto หรือตลาดหุ้นนะครับ เข้าไปถือเงินสดมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะทำให้หลายๆตลาดดูแย่ลงแต่ crypto จะดูแย่ที่สุดนะ เพราะมันเป็นตลาดที่ค่อนข้างจะเล็กมากเลยแถมยังมีข่าวร้ายประดังประเดเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที เหรียญ Luna ที่เพิ่งแตกไปนะครับ แล้วก็จะเป็น เหรียญอ่าไม่ใช่เหรียญจะเป็นตัวของเชลเซียสเนาะที่ทำการ over leverage เกินไปนะครับทำให้ต้องเทขายตัว Bitcoin หรือตัว Ethereum มาในตลาดทำให้ราคา Bitcoin กับ Ethereum เนี่ย dump ลงมาอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งถ้าถามผมเนี่ย แน่นอนครับ ถ้า ผมมั่นใจตัว Bitcoin Ethereum มากที่สุดนั้นในตอนนี้นะครับ ผมก็ยังเชื่อมั่นอยู่นะครับ เพราะว่า Fundamental หรือ Use Case ต่างๆเนี่ยมันก็ยังมีการใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบันนะ ก็ไม่ได้ลดลงไปหรือหายไปเลยนะครับ ก็ยังมีคนใช้งานอยู่ ยังมีคน ใช้จ่ายทำ Lightning Network ทำธุรกรรมด้วย Bitcoin อยู่ ก็ยังมีคนเอาเงินมาฝากในตัว Ethereum ก็ยังมีคน ใช้งานในตัวของ Ethereum อยู่นะครับ ก็ยังมันยังไม่ได้หายไปไหนเนาะ แต่แน่นอนครับโปรเจกต์ ที่เป็นตัว scam หรือเป็นตัวแชร์ลูกโซ่เนี่ยก็จะหายไปในตลาดแบบนี้เนาะ ซึ่ง สองตัวเนี้ยยกเว้นเลย Bitcoin Ethereum เนี่ยมันพิสูจน์มาแล้วมันผ่านการพิสูจน์มาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ crash ต่างๆ หรือ use case ต่างๆนะครับ ก็พิสูจน์มาแล้วว่ามันไม่ใช่ spam scam หรือแชร์ลูกโซ่นะครับ แต่ว่า ก็เชื่อว่าในตลาด crypto ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็น scam ไม่ก็ลูกโซ่เนาะก็ตอนนี้ scam กับลูกโซ่ก็เริ่มหายไปมันก็เหมือนกับ ล้าง ตัวพวกนี้ออกไปจนเหลือแต่ตัวที่มี productivity จริงๆ มี use case จริงๆ เหลืออยู่นะครับ ก็อยากจะให้ลองศึกษาเพิ่มเติมดูเนาะตอนนี้เนาะลองเปิดดูพอร์ตของตัวเองนะว่าตอนนี้เรามีเหรียญที่แบบว่าเหรียญตัวเล็กที่แบบ ดูแล้วเป็น scam หรือเป็นอะไรหรือเป็นแชร์ลูกโซ่ไหมก็แนะนำให้ปล่อยออกไปนะครับถือแต่ Bitcoin Ethereum ไว้นะครับในพอร์ตเนาะหรือถ้าใครยังไม่มียังไม่เข้าใจยังไม่แน่ใจเนี่ยก็ ต้องศึกษาก็ยังไม่ต้องซื้อก็ได้ครับสำหรับ คนที่เข้ามาเพื่อเก็งกำไรหรือ คาดหวังว่ามันจะเติบโตเป็นร้อยเท่าพันเท่าในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยก็อาจจะต้องออกจากตลาดณตอนนี้ไปนะเพราะว่าตลาดเป็นตลาดที่ bear มากๆเลยนะครับก็อาจจะคัดคนพวกนี้ออก คือจะเหลือแต่คนที่เข้าใจ fundamental ของมันจริงๆนะคนที่จะถือต่อไปนะครับ คือผมมีไอดอลอยู่สามคนนะครับก็คือพี่ต้นหอนะครับพี่หนึ่งปรมินทร์นะครับแล้วก็อาจารย์ตั้มพิยะนะครับที่เขา ผ่านนะครับการ crash ของตัวตลาด crypto มันในปี สองพันสิบเจ็ด หรือครั้งก่อนๆเนี่ยคือเขาผ่านมาได้แล้วเขา ก็ไม่ได้รู้สึก ตกใจหรือตระหนักกับราคา bitcoin Ethereum ณตอนนี้นะเขายังคุยกันขำๆอยู่เลยนะครับเพราะว่า เขาเห็น cycle ของมันมาตลอดเวลานะครับ cycle ที่ bitcoin ขึ้นลงเนี่ยมันเป็นยังไงเขาเห็นมันมาตลอดเวลาเขาก็ ตอนที่ bitcoin ทำ all time high พวกเขาก็ได้เตือนเตือนไว้ก่อนแล้วนะว่าอาจจะลงมาอะไรเงี้ยก็คือเขาก็ได้ทำการพูดไปแล้วแต่เขาก็อาจจะ พูดมากเยอะไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นคนมันแบบคนมันให้กันมากๆ bitcoin จะไปแสน bitcoin จะไปล้านดอลอะไรเงี้ย เออซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะแต่ผมก็ยังศึกษายังติดตามทั้งสามท่านนี้อยู่เนาะก็ ก็ลองดูนะครับว่าตลาดช่วงเนี้ยเป็นยังไงผมก็จะพามาดูราคา bitcoin ตอนปี สองพันสิบแปด นะครับหรือ cycle ที่แล้วที่ Bitcoin halving เนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็อันนี้จะเป็น time frame month เนาะก็จากในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับที่ทำ all time high ขึ้นไปนะครับ มันก็ได้ร่วงลงมาครับทำจุดต่ำสุด อยู่ที่ประมาณ สามพันสี่ร้อย นะครับจากเกือบ สองหมื่น อะลงมาเหลือประมาณ สามพัน นะก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ Bitcoin ร่วงลงมาจาก all time high ของ cycle ที่แล้วนะแล้วถ้ามาดู cycle ปัจจุบันนะที่เราทำ all time high ไปเนี่ยปุ๊บลงขึ้นมาเนี่ยตอนนี้มันลงมาแค่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามันจะลงไปเหมือน cycle ที่แล้วที่หรือ cycle ที่ผ่านมาเนี่ยมันลงไปอีกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะมันต้องลงไปอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน หมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน เนี่ยก็คือจะเป็นตามปกติของมันนะครับก็ อันเนี้ยผมก็ไม่ได้จะ FUD หรือจะทำให้กลัวหรืออะไรนะครับก็เป็นการแชร์นะครับแชร์ความอะไรว่าแชร์สถิติที่ผ่านมาที่ Bitcoin เกิดการ halving หรือ cycle ของมันนะมันเป็นอย่างนี้มาแล้วสามครั้งนะครับอันนี้ก็จะเป็นครั้งที่สี่หรือเปล่านี้ก็ต้องจับตาดูเนาะเพราะว่า หลายๆคนที่เขาเตือนมาเนี่ยเขาก็บอกว่ามันก็จะเป็นแบบนี้ทุกๆครั้งนะครับ แต่ละ แต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้มันเป็นอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันนะครับ ในยุค cycle ก่อนอาจจะเป็นยุคของ ไอ ซี โอ นะครับ แต่ยุคนี้ cycle นี้อาจจะเป็น อ่าเรื่อง อ่าสงครามหรือไม่ก็อัตราการขึ้นดอกเบี้ยเงินเฟ้ออะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะส่งผลให้ ราคาของ bitcoin เนี่ยลงมา เช็คที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ได้นะ อันนี้ก็เป็นแค่การคาดการณ์นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูอีกทีเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในตัวของ Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ยในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ ร่วงลงมาเหมือนกันครับ แต่ Ethereum จะร่วงลงมาเยอะหน่อยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก all time high เดิมนะครับ แล้วเกิดเรามาดู ในส่วนของ cycle นี้นะครับ จาก all time high เดิม ตอนนี้มันลงมาอยู่ประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็จาก สี่พันเจ็ดร้อย แล้วนี่เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูที่ประมาณสัก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าเป็นไปได้นะ ก็คือจุดต่ำสุดที่มันน่าจะเป็นไปได้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อย นะครับ Ethereum นะครับ ก็ อยากให้ทุกคนลองลองลองดูในช่วงนี้ก่อนเนาะ ผมก็ไม่แนะนำให้ ซื้อหรือไม่แนะนำให้ขายนะ ก็อยากให้ ลองดู cycle นี้ไปก่อนนะ อยากให้ทุกคนอยู่ในตลาด นี้แล้วก็อยู่รอดไปด้วยกันนะครับ คนที่จะชนะ ตลาดจริงๆเนี่ยคือคนที่อยู่รอดในตอนที่ตลาดเป็นขาลงจริงๆนะครับ คนที่สามารถอยู่รอดมาได้อย่างที่ผมบอกมาก็คือพี่ต้นหออ่า พี่หนึ่งปรมินทร์นะครับ อาจารย์ตั้มพิริยาเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยเขาก็อยู่รอดจาก cycle ที่แล้วมา แล้วดูตอนนี้เขาก็เหมือนจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากการที่ ราคา Bitcoin Ethereum ลงมาใน cycle นี้สักเท่าไหร่เนาะก็ผมก็อยากจะเป็นเหมือนสามคนนั้นเหมือนกันเนาะที่จะชิวๆถ้าเกิด cycle หน้าเนี่ย มันลงมาอย่างนี้เราก็ชิวๆละ แล้วก็คลิปเนี้ยผมก็ตั้งใจจะอัด ไว้เพื่ออีกสามปีสี่ปีข้างหน้าเรามาดูใน cycle เนี้ยว่าเราคิดยังไงใน cycle นี้แล้วก็ ถ้าอีก สามสี่ ปีข้างหน้าผมจะคิดยังไงก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับจบแล้วครับสำหรับคลิปคลิปนี้เนาะผมก็แค่ตั้งใจจะมาแชร์มุมมองนะครับณตลาดที่ ขาลงแบบนี้นะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยกลับมาดูตัวเองในอีกสามปีสี่ปีข้างหน้าหรือ cycle หน้าถ้ามันยังอยู่รอดนะซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะอยู่รอดนะ สำหรับตัว Bitcoin กับ Ethereum นะครับแต่ตัวอื่นเนี่ยที่เป็นตัวเล็กๆเนี่ยเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ แต่คิดว่าโอกาสสูงที่ Bitcoin Ethereum เนี่ยจะอยู่รอดเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างที่จะเยอะกว่าตัวอื่นนะครับ ก็ตั้งใจจะแชร์ให้ตัวเองเนี่ยกลับมาดูว่าตอนนี้เราคิดยังไงเรารู้สึกยังไงเราเป็นยังไงนะตลาดที่ bear นะตอนนี้นะเผื่อว่าเราไปเจอ cycle หน้าเรากลับมาดูตัวเองว่าเออเราก็ผ่าน cycle นี้มาได้แล้วก็คิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันถูกมันผิดยังไงก็เดี๋ยวลองให้ตัวเองอีกสามปีสี่ปีข้างหน้าเป็นคนตัดสินใจละกันครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบเนาะก็ ไม่มีอะไรก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเนาะตอนนี้ก็ร้อย subscriber แรกของผมเลยนะ ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะครับ ก็ผมจะพยายามคัดสรรเนื้อหาเกี่ยวกับ crypto เนี่ยมาให้เพื่อนให้ได้มากที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนะ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ